พาไปดูร้านบรันช์คุณภาพในย่านสุขุมวิท Steps Cafe ร้านลับที่มีเมนูดีต่อสุขภาพ ทั้งเมนูบรันช์ขนมหวาน เครื่องดื่ม แถมยังเป็นทางเลือกสำหรับคนทานวีแกนและกลูเตนฟรีอีกด้วย ร้านน่ารักสไตล์คาเฟ่บรรยากาศดี และยังเป็น partner กับ ไอ เอช จี ของเราอีกด้วย เป็นศูนย์ฝึกทักษะสำหรับผู้ที่มีความแตกต่างทางด้านการเรียนรู้ ดังนั้นการที่ได้มาอุดหนุนที่นี่ก็เหมือนเป็นการช่วยสนับสนุน community ที่ยอมรับความแตกต่างด้วยนะ เมนูอาหารทุกจานที่นี่บอกเลยว่าเขาใส่ใจในรสชาติและให้ portion ที่ใหญ่มาก เริ่มกันที่ Theera Big Breakfast ต้องบอกเลยว่าใช้ของคุณภาพดีทุกอย่างและรสชาติอร่อยมาก ๆ ต่อกันด้วย Spaghetti Tomato with Sausage จานนี้เป็นวีแกนที่รสชาติดีและหอมกลมกล่อมมาก ๆ จานถัดมาคือ Theera Veggie Omelette ไฮไลท์คือตัวไส้ผักโขมกับมอสซาเรลล่าชีสด้านในที่หอมอบอวลมาก ๆ ต่อมาต้องห้ามพลาดตัว Chia and Acai Breakfast Bowl ผลไม้ท็อปปิ้งจัดเต็ม ในส่วนของขนมหวานวันนี้คือเมนู Gluten Free and Vegan Waffle นี่คือครั้งแรกกับการทาน Waffle Almond หอมและรสชาติละมุนลิ้นสุดๆ อีกตัวคือ Warm Fudge Brownie ตัวไอศครีมทำจากนมถั่วเหลืองมาพร้อมกับท็อปปิ้ง Banana Brulee ที่นี่เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ แปด โมงเช้าถึง ห้า โมงเย็น แถมเดินทางมาสะดวกมากอีกด้วย โดยลง บี ที เอส สถานีเอกมัย และนั่งรถมาที่เอกมัยซอย สิบ ได้เลย